สวัสดีครับ มา test ก่อนส่งให้ดูนะ ตัวนี้ เป็น Minolta SR วัน นะครับ มากับ เลนส์ ห้าสิบห้า เอฟ สอง ซึ่งตัวนี้ ทางลูกค้าส่งมาให้พี่หนึ่งจัดการให้แล้วก็ ซี แอล เอ ให้นะครับ ซึ่งตอนมาเนี่ย ตอนที่พี่หนึ่งเปิดกล่องดูเนี่ย คืออาการมันค่อนข้างหนัก นะครับ ตัวหนังเนี่ยเปิดมาเลย หนังเนี่ยเปิดออกมา แล้วก็แข็งมาก แล้วก็ กระจกค้าง แล้วก็ ม่านด้านหลังเนี่ย คือมันเปิดโล่งเลยนะครับ มันไม่ตีกลับไม่อะไรเลย ชัตเตอร์กดไม่ได้ นู่นนี่นั่นต่างๆนานา ปริซึมด้านในเสื่อมเห็นเป็น คราบสีดำๆนะครับ ซึ่งมันทำความสะอาดไม่ได้ มันต้องเปลี่ยนอย่างเดียว นะครับ ทีนี้ พี่เหน่งก็เลย เปลี่ยน body ให้ใหม่เลย นะครับ เพราะว่าดูแล้วมันซ่อมไปมันก็ มันก็เท่านั้น และอีกอย่างหนึ่ง เอส อาร์ วัน เนี่ยมันไม่ใช่กล้องที่หายากหรือราคาสูงอะไร ซึ่ง พี่เหน่งก็มีอยู่นะครับ มีไว้แต่ไม่ได้ใช้ แล้วก็ ไม่รู้จะได้ใช้ไหม เพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วล่ะ ก็เลย เปลี่ยน body ให้เลย นะครับ เปลี่ยนในส่วนของ body นะ ส่วนหัวกะโหลก งานขึ้นฟิล์ม พวกอะไรพวกเนี้ย ก็จะเป็น ชุดของตัวของที่ลูกค้าส่งมานะครับ ฐานด้านล่างด้วยนะ เปลี่ยนแค่เฉพาะ body กับ ปริซึม แล้วก็ ในส่วนของกระจกชิ้นด้านหลังเนี่ย มันจะเป็นขนแมวเห็นไหม ซึ่งทำให้เวลามองมันอาจจะมองยากนิดนึงในตอนโฟกัส นะครับ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะ บอกไว้ก่อน อันนี้แจ้งไว้ก่อน เพราะว่าส่วนใหญ่รุ่นเนี้ยไอ้กระจกชิ้นหลังมันจะเป็นขนแมว แล้วมันจะเป็นขุ่นๆนะครับ ตัวกล้องก็ทำงานได้ปกติ ตัวนี้เป็นแมนนวลล้วน ซึ่งไม่ต้อง ไม่มีฐานไม่ต้องวัดแสงอะไรใดๆทั้งนั้น ถ้ายังไม่แม่นเรื่องการวัดแสง ให้ใช้แอปวัดแสง จากมือถือ ก็ได้นะครับ จะมาเทสกัน เนาะ ชัตเตอร์ B ขึ้นฟิล์ม กดค้างชัตเตอร์ B ถัดมา speed หนึ่งจะไล่ไปจนถึงหนึ่งต่อห้าร้อยนะ ถัดมาสอง มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ สี่ แปด สิบห้า สามสิบ หกสิบ หนึ่งสองห้า บางทีเนี่ย speed เร็วๆแจ้งไว้ก่อน เอ่อตัวกล้องอ่ะมันอาจจะจับ frame rate speed เร็วๆไม่ทันนะครับ สองห้าศูนย์ แล้วก็ห้าร้อย เอ่ โอเคนะ หน้าหน้า timer ตัวตั้งเวลา ขึ้นฟิล์มดัน timer ลงแล้วกดปุ่มตรงนี้ อืม อ่ะ โอเคไหม ด้านในตรงนี้เป็นฝุ่นนิดนึงเดี๋ยวเช็ดให้ดูเลย ซึ่งไอ้กระจกพวกนี้กระจกตรงนี้เช็ดได้นะครับใช้ cotton bud เนี่ย เช็ดก็ได้หรือใช้ กระดาษเช็ดเลนส์กระดาษทิชชู่ที่ไม่เป็นขุย นะครับ เช็ด ได้นะเนี่ย แล้วก็ใช้ลูกยางเป่าลมเดี๋ยวอยู่ไหนเอ่ย แอะ เนี่ย ใช้ลูกยางเป่าลมเป่า เป่าฝุ่นออก นะครับ ส่วน ไอชิ้นกระจกด้านบนที่เห็นอยู่ตอนนี้ที่พี่หนึ่งชี้เนี่ย ไม่ต้องไปเช็ดมันไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันถ้ามันไม่ได้เลอะอะไรมากนะครับถ้ามีฝุ่นก็แค่เป่าออก อย่าไปเช็ดหรืออย่าไปถูหรืออย่าไปเอาน้ำยาใดๆไปขูดไปอะไรมันนะครับ เพราะบางทีเนี่ย ไอตัวข้างบนเนี่ย ไอ focus screen มันเป็นรอยง่ายนะครับ แค่นั้นเอง มีตัวยกกระจกด้านข้างตรงนี้ นี่บิดมามันก็จะยก กระจกขึ้นไว้เวลาเราถ่ายใช้ขาตั้งกล้อง เอแล้วก็บิดกลับนะครับ บุกันแสงเดี๋ยวพี่เหน่งบุไปให้ใหม่นะอันนี้กาวน่าจะหลุด นะครับ ถัดมาตรงนี้เป็นเดือยปรับ ตัวเลนส์ก็คือเวลาเอาเลนส์ออกให้เราดันค้างแล้วก็บิด เอาเลนส์ออกเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องเลนส์ มาในส่วนไหนอีกเลย ก้านคอฟิล์ม smooth ลื่นปกตินะ สติกเกอร์ตรงนี้พี่หนึ่งไม่ได้แกะออกนะครับ แหม มันดูคลาสสิกดี ก็เลยไม่ได้แกะมันออก ฝาหลังก็เป็นฝาหลังจากกล้องของเจ้าของนะ อืม ในส่วนไหนอีกเอ่ยหมดแล้วเนาะ ถัดมาเลนส์ เลนส์เป็น ห้าสิบห้า เอฟ สอง แล้วก็ติดฟิลเตอร์มาด้วยนะครับ ฟิลเตอร์ก็ล้างให้แล้วนะ อืม ตัวเลนส์อ่ะมันมาดีอยู่แล้วนะครับ เลนส์มันมาโอเคอยู่แล้วชิ้นหน้าเนี่ย แต่ว่าที่มีปัญหากับเลนส์ Minolta มากสุดก็คือเลนส์ชิ้นท้าย ซึ่งจะหายากมากในสภาพที่มันโอเคนะครับ มันจะเป็นฝ้า เป็น เป็นฟุ้งๆอ่ะ เป็นจุดๆ แล้วมันจะล้างไม่ออกนะครับ ไอ้พวกนั้นอ่ะ เป็นฝ้า แล้วบางทีมันก็จะเป็นขนแมว เป็นรอยมาเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้มันก็เป็นฝ้านะ เนี่ยบอกไว้ก่อนนะครับ เลนส์เนี่ยเป็นฝ้านะ ถ้าย้อนแสงแบบเอาไฟฉายส่องสะท้อนขึ้นมาเนี่ย ก็จะเห็นเลยแหละ เนี่ย เห็นไหมอ่ะแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ย ถ้ามองแบบนี้มันใช้ถ่ายได้ไม่มีปัญหาครับ ถ่ายแสงปกติได้ เพราะคงไม่ยกหน้าเลนส์ใส่พระอาทิตย์หรอกเนาะ คงไม่มีใครยกหน้าเลนส์ใส่พระอาทิตย์แล้วก็ถ่ายประมาณนั้นหรอก ใช้งานได้ แบบนี้ใช้งานได้นะครับ ถ่ายแสงปกติได้เลย สบายๆ ล้างให้เรียบร้อยนะ แหวนโฟกัส ใกล้สุดประมาณ ห้าสิบห้า หรือประมาณ สี่สิบ ประมาณเนี้ย สี่สิบ แล้วก็ เอฟ สอง ไป เอฟ สิบหก เช็ค F ให้ดูนี่ ซึ่งตัวเบสอะยังดีนะครับ ไม่มีคราบน้ำมัน ไม่มีคราบอะไรเลย เสียดายที่เลนส์ชิ้นท้ายมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ใช้งานได้นะครับ สำหรับฝึกถ่าย หรือว่าไปเที่ยวพกไปเที่ยวถ่ายเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ วิธีใส่เลนส์ก็เอา mark สีแดงเนี่ยชนกัน ขยับก่อนนิดนึง ดูว่ามันสนิทกันพอดีไหม จากนั้นบิด เห็นไหม แค่นี้เอง ง่ายๆนะครับ หมุนโฟกัส แล้วก็มองในช่องมองภาพ ภาพมันก็จะค่อยๆชัด ค่อยๆชัด ไปแบบนี้ แล้วก็ค่า F ซึ่งมือใหม่เนี่ยจะเล่นแมนนวลแบบนี้เนี่ย เอส แอล อาร์ พี่หนึ่ง เอ่อ แนะนำเลย เพราะว่ามันดีนะครับ เราจะได้เข้าใจตัวกล้องว่า อ๋อ กล้องฟิล์มอ่ะ เอส แอล อาร์ มันเป็นอย่างนี้ ในการใช้งาน รูรับแสง Speed Shutter ไอ เอส โอ สามอย่างนี้มันสัมพันธ์กันนะครับ สมมุติว่าเราใส่ฟิล์ม ไอ เอส โอ สองร้อย ไปถ่ายตอนแดดแรงๆ speed เราตั้งไปเลย หนึ่งต่อห้าร้อย F เราอยู่ประมาณนี้ ห้าจุดหก แปด สิบเอ็ด นี่คือในสภาวะตอนเที่ยงเลยนะ สภาวะแสงตอนเที่ยงๆเลย แต่ถ้าไปอยู่ในคาเฟ่ ร้านกาแฟ เปิดมานี่เลย เอฟ สอง สองจุดแปด ประมาณเนี้ย speed อาจจะล่นลงมาเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองห้าศูนย์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หกสิบ แต่ถ้าต่ำกว่า หกสิบ ลงมาเนี่ย ถ้าเราใช้มือเราจับอย่างเงี้ย ภาพมันอาจจะเบลอนะครับ โอเคนะ ก็อยู่ประมาณนี้ ย่ำอยู่ประมาณนี้ ถ้าในคาเฟ่ หรือถ้าไปถ่ายแสงตอนกลางคืน ใส่ฟิล์ม ไอ เอส โอ แปดร้อย ฟิล์มหนัง เปิดเลย เอฟ สอง speed ก็เหมือนเดิม หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ประมาณนี้ ใช้ได้นะครับ หรือถ้ายังไม่มั่นใจ ให้ใช้แอปวัดแสงดู มันก็จะช่วยเราได้อีกทีหนึ่งเนาะ เรื่องพวกนี้ พี่หนึ่งอธิบายไปมันก็อาจจะไม่เห็นภาพ ซึ่งต้องไปถ่ายเอง เราก็จำว่า เออ ซีนนี้ที่เราถ่ายเนี่ย มันประมาณไหนนะครับ ภาพที่ได้ออกมา มันโอเคไหมอะไรเงี้ย เราก็จำในฟิล์มม้วนแรกนะครับ แค่นั้นเอง ด้านหลังเป็นตัวปรับ ไอ เอส โอ ให้เราจำเฉยๆนะ เป็น memo เฉยๆ ไม่ได้มีผลกับภาพ ไม่ได้มีผลกับอะไรเลย เห็นไหม อืม สมมติใส่ฟิล์ม สี่ร้อย หมุนไว้ที่ สี่ร้อย นี่ แค่นั้นเองนะครับ ถ่ายหมดม้วน มันจะขึ้นฟิล์มแล้วแข็ง ให้เช็คที่เลขนับฟิล์ม ถ้ามันอยู่ประมาณ สามสิบห้า สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก แล้วมันแข็งขึ้นต่อไม่ได้เนี่ย แสดงว่าฟิล์มหมด ฟิล์มหมดวิธีกรอฟิล์ม ห้ามเปิดฝาหลังนะ ถ้ามีฟิล์มอยู่ ให้กดปุ่มด้านล่างตรงนี้เห็นไหม มันก็จะฟรี อันนี้เช็คให้ดูนะ แล้วก็ยกก้านมาหมุนกรอฟิล์มกลับ แบบนี้นะครับ แต่ห้ามเปิดฝาหลังนะ ให้กอในลักษณะแบบนี้นะครับ กอฟิล์มกลับจนฟิล์มมันกลับเข้ากากไปเรียบร้อย ให้เปิดฝาหลัง เอาฟิล์มออก เอาฟิล์มออกเสร็จ ให้ขึ้นชัตเตอร์ต่อ ปุ่มด้านล่างเนี่ย Rewind Button Release เนี่ย มันก็จะดีดลงมา เห็นไหม แล้วก็ตัวนี้มันก็จะล็อกเลยนะครับ มันจะเดินได้ทางเดียว แต่ถ้าเราไปกดเนี่ย มันจะเดินได้สองทาง เห็นไหมเนี่ย มันก็จะล็อกนะครับ แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย บุกันแสงด้านบนด้านล่างด้านข้างเรียบร้อยนะ แค่นี้ นะครับ แล้วก็ตัวกล้องมันไม่มีฝามา พอดีพี่หนึ่งมีฝา ขนาด ห้าสิบสอง อยู่ แต่มันเป็นของ Ricoh ก็ ใส่ไปให้แล้วกัน เนาะ เพราะพี่หนึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ก็ ใส่ไป โปรเทค ตัวชิ้นเลนส์ไปด้วย เวลาปลดเลนส์ออกก็ดันลงนะ ดันลงแล้วก็บิด อืม ระมัดระวังนิดนึง ไอ้เต้า ตัว เดือยตัวเนี้ย มันเป็นเกลียวนะครับ ระวังนิดนึงเวลาเราใช้งานหรืออะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะหลวมแล้วค่อยๆหลุดค่อยๆหลุดอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ต้องเช็คนิดนึงนะ ในส่วนไหนอีกเอ่ย หมดแล้ว เห็นไหม เอส แอล อาร์ เล่นง่ายจะตายนะครับ สำหรับมือใหม่แนะนำเลย ลองไปหามาเล่นกันดู แต่ว่าเล่นอาจจะหายากนิดนึง เนาะ ประมาณนี้นะครับ